บทนำ OPLOT-M รุ่นปี 2025 กำลังรบแห่งอนาคต ในปี 2025 โลกของยุทธวิธีและการรบภาคพื้นดินได้ยกระดับขึ้นอีกขั้น และหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับความสนใจอย่างมาก คือ OPLOT-M รุ่นปรับปรุงล่าสุดจากยูเครนรถถังหลักของกองทัพที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองการรบยุคใหม่ ทั้งในเรื่องการป้องกันการโจมตีและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถัง OPLOT-M เวอร์ชันปี 2025 อย่างละเอียดทั้งในแง่ของสมรรถนะเครื่องยนต์ระบบควบคุม และเหตุผลว่าทำไมรถถังคันนี้ถึงได้รับการจับตามองจากหลายประเทศทั่วโลก ขีดขีดขีด การออกแบบและเกราะป้องกัน OPLOT-M ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในส่วนของโครงสร้างและเกราะป้องกัน โดยใช้โครงรถพื้นฐานจากรุ่น T84U ซึ่งมีความทนทานสูงและได้รับการเสริมด้วยเกราะแบบ Combat Modular Explosive Reactive Armor ERA รุ่นล่าสุดที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะแบบ KE และ HEAT ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและทำลายหัวรบที่พุ่งเข้ามาได้ก่อนที่จะกระทบกับตัวรถ ทำให้ OPLOT-M มีระดับการป้องกันที่เทียบเท่ารถถังตะวันตกอย่าง Leopard 2A7 หรือ M1A2 ZV3 เลยทีเดียว ขีดขีดขีด พลังขับเคลื่อนและเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของ OPLOT-M ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลคาคิฟ 6 TD 2 แบบ 6 สูบขนาด 1,200 แรงม้า แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และทำงานได้ดีกว่าในสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย นอกจากนี้ระบบเกียร์และช่วงล่างยังได้รับการเสริมให้รองรับแรงกระแทกจากการวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารได้ดีขึ้น ความเร็วสูงสุดของ OPLOT-M บนถนนเรียบสามารถทำได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเดินหน้าในน้ำลึกได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยลอยตัว ขีดขีดขีด ระบบอาวุธและการควบคุมการยิง OPLOT-M เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะและกระสุนปล่อยนำวิถี ATGM ได้จากลำกล้องโดยตรงพร้อมด้วยปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาป้อมปืนสำหรับการต่อต้านโดรนหรือเป้าหมายเบา ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องเล็งแบบอินฟราเรดและระบบติดตามเป้าอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศและช่วงเวลา ขีดขีดขีด เทคโนโลยีล้ำสมัยและการใช้งานจริง สิ่งที่ทำให้ OPLOTM 2025 โดดเด่นคือระบบดิจิทัลที่ติดตั้งทั่วทั้งตัวรถ ตั้งแต่ระบบสื่อสารเข้ารหัสแบบ Tactical Data Link ที่สามารถสื่อสารกับหน่วยรบอื่น ๆ แบบเรียลไทม์ไปจนถึงระบบตรวจจับความร้อนและเรดาร์แบบรอบทิศทาง ที่สามารถแจ้งเตือนผู้บังคับการได้ทันทีเมื่อมีภัยคุกคามเข้ามาใกล้ รถถังยังสามารถติดตั้งระบบควบคุมระยะไกลสำหรับป้อมปืน และมีความสามารถในการปฏิบัติการแบบ Network Centric Warfare อย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบัน OPLOTM รุ่นใหม่นี้ถูกนำไปทดสอบและใช้งานจริงในสถานการณ์รบจำลองทั้งในยุโรปและเอเชีย และได้รับผลตอบรับที่ดีเยี่ยมในแง่ของความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นในการใช้งาน ขีดขีดขีด สรุป OPLOTM ปี 2025 เป็นรถถังที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีดั้งเดิมและนวัตกรรมล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ด้วยความสามารถที่รอบด้านทั้งในแง่การรุกการรับและการปฏิบัติการในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รถถังคันนี้จึงเป็นหนึ่งในกำลังรบที่น่าจับตาที่สุดในเวทีโลก และอาจเป็นกุญแจสำคัญของหลายกองทัพในอนาคตอันใกล้นี้